สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียาครับ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ครับวันเริ่มต้นของเดือนตุลาคม เข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายของปี 68 แล้วนะครับเป็นวัน เริ่มต้นสู่สามัญชนสำหรับ ท่านที่ ทำงานรับราชการมานะครับเมื่อวานเป็นวันสุดท้าย เราก็จะเห็นว่ามีข้าราชการหลายหน่วยงานนะที่ มี กิจกรรมอำลานะ <laughs> ตำแหน่ง ต้องถอดหัวโขนครับวันเมื่อวาน หลายท่านก็ถอดหัวโขนด้วยความอาลัยอาวรณ์หลายท่านก็ถอดหัวโขนด้วยความสบายใจ นะหลายคนก็ทำใจได้หลายคนก็ทำใจไม่ได้นะมันเป็นวิถีครับวิถีชีวิต นะก็อย่าไปติดยึดนะครับกับหัวโขนที่ได้มานะเพราะว่ามันไม่ใช่ของเรานะครับมันเป็นเรื่องสมมุตินะครับเป็นบทบาทชั่วคราว นะเมื่อถึงเวลาส่งต่อเราก็ส่งต่อนะครับเราก็ทำใจให้ได้ นะการใช้ชีวิตเป็นสามัญชนธรรมดานะครับซึ่งเราก็เกิดมาก็เป็นสามัญชนนี่แหละ นะพอมีช่วงหนึ่งนะครับเราได้มีโอกาสไปสัมผัสนะยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยก็อย่าไปยึดติดมัน นะก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับนะท่านต้องกลับมารำลึกถึงชีวิตเก่าๆความเป็นธรรมชาติ <laughs> สามัญชน <laughs> ถ้าไม่มีที่ไปถ้าทำใจไม่ได้มาครับ มาอยู่กับกลุ่มพวกเรานี่นะครับกลุ่มของผู้สูงวัยนะที่ผ่านตรงนั้นมานาน นะมาอยู่กับเนี่ยมาเป็น FC น้องต้นข้าวสุปรียา นะน้องคนนี้นะครับจะทำให้พวกท่านลืมนะลืมสิ่งที่พวกท่านเคยมี ไม่ว่าอำนาจบารมีหรือยศถาบรรดาศักดิ์เพราะอะไรครับเพราะว่าข้อคิดดีๆ นะบรรยากาศแห่งความการแสดงออกของน้องต้นข้าวมันจะเป็นช่วยเยียวยาให้พวกเรานะครับมีความสุขได้นะยังไงก็มานะมาดูนะครับไม่เชื่อมาลองดู เพราะว่าน้องต้นข้าวมีอะไรหลายๆอย่างนะที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับเรานึกไม่ถึงเราลืม นะเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติเรื่องง่ายๆนะ แต่ว่าเราก็มองข้ามไป นะก็คือการมองโลกในแง่บวกเนี่ยนะ เรามาดู สิ่งที่น้องต้นข้าวมาสะกิดหัวใจหลายคนนะครับสะกิดความรู้สึกหลายคนที่ลืมมองโลกในแง่บวก นะติดนะจมอยู่กับนะมองโลกในแง่ลบ คือมอง โลกในแง่บวกเป็นยังไงคิดง่ายๆก็แล้วกัน มองในสิ่งที่ตัวเองมี นะพอใจและทำในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองได้สิ่งที่อยู่กับสิ่งที่ตัวเองมี นะทำในสิ่งที่ตัวเองมีให้ดีที่สุดนี่คือมองโลกในแง่บวก ถ้ามองโลกในแง่ลบก็คือมองแต่สิ่งที่ตัวเองขาด มองแต่สิ่งที่ตัวเองไม่มี มองแต่ปมด้อยของตัวเองนั่นแหละครับคือคนที่มองโลกในแง่ลบ น้องต้นข้าวเป็นคนที่มาเตือนสติหลายๆคน นะเวลาเจออุปสรรคปัญหาเจอดราม่าเจออะไรเนี่ย น้องบริหารยังไงบริหารอารมณ์บริหารความรู้สึกเนี่ยตรงนี้สำคัญ นะ เด็กขนาดอายุ 12-13 ปีเนี่ยนะครับเขายังบริหารความรู้สึก นะบริหารสถานการณ์เป็น นะโดยเอาอะไรครับเอาความรู้สึกในเชิงบวกนะมองโลกในแง่ดีมาใช้ นะมันจึงไม่มีพลังลบใดๆที่จะมาทำลายความสุขได้ไง <laughs> มานะครับ มาอยู่ในกลุ่มพวกเรานี่ นะครับโดยเฉพาะเข้ามานะเข้ามาฟังเนี่ยมานี่มาเปิดคลิปนี่ช่องทีตรงตอนนี่ <laughs> ท่านจะเห็นว่าวิธีบริหารความรู้สึกตัวเองการมองในโลกในแง่บวกมันเป็นยังไง นะเมื่อคืนนะเห็นบรรยากาศนะครับเห็นบรรยากาศของการแสดง นะการแสดงสดของน้องต้นข้าว น่าเป็นการปรับตัวเป็นการเรียนรู้เป็นประสบการณ์นะเป็นประสบการณ์ที่น้องต้นข้าวต้องเรียนรู้ เพราะว่าการที่เราไป สร้างบรรยากาศนี่มันก็จะมีนะมีพื้นที่ มีผู้ชมเนี่ยหลากหลายอาชีพหลากหลายวัย ในการที่จะนำเสนอนะในการที่จะ entertain ในบางกลุ่มในบางพวกเราอาจจะใช้วิธีการ entertain เนี่ย แบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ ที่อยู่ในงานมีส่วนร่วมได้ แต่ในบางงานบรรยากาศเนี่ยเราจะไปใช้วิธีการ entertain แบบเดิมๆวิธีเดียว เอาอันรูปแบบเก่าไปใช้ในทุกที่ไม่ได้ นะมันต้องมีการปรับยุทธวิธี ปรับวิธีการ ถ้าวิธีง่ายๆเนี่ย นะคุณครูนิวน่าจะเข้าใจนะการเตรียมตัวสอนการที่จะนำการที่จะถ่ายทอดความรู้ให้เด็กเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเด็กกลุ่มเนี้ยเป็นเด็กกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องอะไรเขามีความชำนาญมีความสนใจเรื่องอะไร สติปัญญาระดับไหน นะเราต้องวิเคราะห์ผู้ชม นะเราต้องรู้ก่อนว่างานนี้งานอะไรนะ ฝ่ายจัดการต้องดำเนินการว่างานนี้งานอะไรมีผู้ชมยังไง นะถ้าเป็นแบบโอเพ่นหรือว่าเป็นแบบที่จำกัด นะคนที่อยู่ในงานนะเป็นคนระดับไหนเป็นคนที่เขาเป็นอย่างไร จัดรูปแบบไงเป็นโต๊ะจีนเป็นงานเฉพาะกลุ่มอาชีพ อาชีพนั้นอาชีพอะไร นะเราจะได้ entertain ถูกนะครับข้อมูลเหล่านี้ให้น้องต้นข้าวน้องต้นข้าวถ่ายทอดได้แน่นอน นะก็ต้อง มีเพลงที่เข้ากับบรรยากาศของงานด้วย อย่างเช่นงานเนี่ยนะมุทิตาจิตเนี่ยนะครุมุทิตาจิตเนี่ยคือวันเกษียณนะ ฉลองคนที่ให้กำลังใจคนที่เกษียณอายุราชการนะที่เป็นครู งานเนี้ยนะครับเวลาน้องจะเชิญชวนให้เนี่ยผู้ที่อยู่ในงานนะครับร่วมเนี่ยมันเหมือนจะให้เหมือนกับเวลาที่ เราไปแสดงในนะประชาชนทั่วไปนี่มันไม่ได้ นะในขณะที่กำลังเจอกันเขานั่งคุยกันในโต๊ะเนี่ยนะครับกำลังทานอาหารอยู่เนี่ยนะฝ่ายจัดการเนี่ยทีมจัดการนะที่จะปล่อยคลิปเนี่ยปล่อยเพลงเนี่ยต้องคิดดีๆ <laughs> มันเป็นบทเรียน เห็นเมื่อคืนเนี่ยน้องต้นข้าวก็สามารถเอาตัวรอดได้ นะครับก็คงเป็นบทเรียนทางคุณครูนิวทางคุณย่าเนี่ยต้องคุยกันกับน้องต้นข้าว และเพลงเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเป็นงานอะไรถ้ามีเพลงที่เข้ากับบรรยากาศของงานเนี่ยอยู่เรื่อยๆเนี่ยงานอะไรก็ตามอย่างเช่นน้องไปแสดงที่วัดน้องก็ร้องเพลงเกี่ยวกับหลวงพ่อเห็นไหมครับเมื่อคืนวาน นั่นแหละมันเข้าบรรยากาศทีนี้ถ้าหากว่าเมื่อคืนเนี่ยถ้าน้องมีเพลง ถ้ามีเพลงสักเพลงนะที่เกี่ยวกับคุณครูนะ บูชาครูหรืออะไรเข้ามาสักเพลงหนึ่งโอ้โหสุดยอดเลยแหละเมื่อคืน นะแต่น้องก็สามารถที่จะจูน นะครับปรับจูนได้ไวมาก นะน้องไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญเจ้าของงาน น้องไม่ลืมที่จะเชิดชู ให้ พร ให้พรคนที่ เกษียณอายุถึงแม้ว่าจะใช้คำพูดไม่เหมาะก็ตามไม่เป็นไร น่าเป็นบทเรียนของเด็กนะครับเป็นความใส่ซื่อของเด็กเราเห็นแล้วโอ้โหน้องต้นข้าวเนี่ย เรียนรู้ได้ไวเรียนรู้ได้ไว เพียงแต่ว่าฝ่ายที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับต้องป้อนข้อมูลให้มันดีๆนะต่อไปทุกงานเพราะว่าน้องต้นข้าวเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นศิลปินรับเชิญ นะศิลปินที่จะไปเป็นนิมิคอนเสิร์ตนิมิคอนเสิร์ตเนี่ยไปเนี่ย ฉะนั้นงานเนี่ยมันจะมีงานเล็กงานน้อยงานใหญ่ นะมันอยู่ในบรรยากาศที่ต่างกันผู้ชมต่างกัน งานหนักนะอาการเนี้ยหนักหมายความว่าในการที่เราจะ นะดึงความสนใจของผู้ชมเนี่ย นะให้มีส่วนร่วมด้วยเนี่ย มันต้องเราต้องได้ข้อมูลเขาก่อน <laughs> แต่ยังไงเราก็มีความสุขนะสำหรับเรานะ แต่เห็นน้องบางทีมันฝืดนะเวลาน้องฝืดที่หน้าเวทีน้องก็ไปไม่เป็นนะเราเข้าใจเลยความรู้สึกของน้องต้นข้าวเอ๊ะทำไม <laughs> เราเข้าใจเลย นะครับเพราะว่าลักษณะของงานบรรยากาศงานนะมันไม่เหมือนกัน นะอันนี้ก็เป็นข้อคิดสำหรับพวกเราเนาะนะครับก็ขอให้เข้าใจน้องต้นข้าวนะคนที่ไปอยู่ตรงนั้นนะครับขึ้นเวทีแล้วเนี่ย มันไม่มีใครที่จะไปทำอะไรได้ น้องได้ข้อมูลน้องไปเจออย่างนั้นนะปุ๊บน้องก็แก้ปัญหาได้ขนาดนั้นนะไม่ใช่ธรรมดานะครับสำหรับคนที่อายุเพียง13ขวบ นะก็มีความสุขทุกคนนะครับนะวันนี้ก็ให้กำลังใจน้องต้นข้าวต่อไป นะเชื่อว่านะ การที่เรียนรู้ได้ไวอย่างน้องต้นข้าวนี่ผมเชื่อว่าต่อไปนะทุกอย่างมันจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในฐานะที่เราเป็น FC นะ เราก็รอดูวิวัฒนาการของน้องต้นข้าวนะครับจะนำความสุขให้คนทุกอาชีพทุกวงการ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ที่มีโอกาสได้สัมผัสกับน้องแน่นอน นะเราว่าคาดหวังอย่างนั้นนะครับก็มีความสุขทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละสำหรับวันนี้ นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณานะครับสำหรับช่องทีธงธร ชาแนลครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ